โอ้เพิ่นเปลี่ยนชุดสิลงน้ำเอาปลาใหญ่
บ่มี บ่มี
ฮะ
บ่มี
มา โมมีจังได นั่นทีละลุดบ่ อยู่บ่ มาเลยพี่น้องใส่จะเป็นปลาเก่งคือมาแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ขึ้นสูง มาแล้วเก่ง สวยครับสวย แล้ว ก็ขอกล่าวสวัสดีและต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องโปแสน ชาแนล นะครับผม ช่องดีมีสาระช่องทำมาหากินนะครับ วันนี้เป็น เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาลงนาดิน มากับอาจารย์เพิ่น คนอาจารย์สำบายแห้งได้อาจารย์
จะนอนหลับก่อน
<laughs> อาจารย์สำบายแห้ง อาจารย์เนี่ยว่างมือมันหลายปีหลายพี่น้องกำลังมาจับอีกปีนี้ ว่าจักว่าปลามันสิมีหรือบ่ดอกพี่น้องเอ้ยปลาหากินยากสมัยสมัยนี้ อาทิตย์ตามเบิ่งพี่น้องหามันหมาน มันหมายบึงแล้วน้ำนะครับเนาะ ครั้งแรกปีหกหานะครับผม ติดตามเบิ่งว่าจะมีตัวบ่ครับ เบ็ดก็ลงไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมสิไปนั่งตกหลิวถ่าให้อาจารย์เพิ่นเบิ่งเบ็ดนะครับเนาะ อาจารย์อาจารย์เร็วๆอาจารย์เร็วๆปลากินเบ็ดแล้ว อาจารย์ อาจารย์ ไปทางไหนเนาะอาจารย์บัดนี้ตายแล้ว อาจารย์อาจารย์ปลากินเบ็ด อาจารย์กับอาจารย์หูหนวกพี่น้องเอ้ยเอิ้นก็บ่ได้ยินบัดนี้ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> ไปทางไหนน้อบัดนี้ เอาเอาเอา <laughs> เอาเอาพี่น้องเอาเอา อาจารย์อาจารย์ ปลากินเบ็ดเร็วเร็ว โอ้เพิ่นเปลี่ยนชุดที่ลงน้ำเอาปลาใหญ่
บ่มี บ่มี
ฮะ
บ่มี
มา โมมีจังได
บ่มี
นั่นติละลุดบ่ อยู่บ่
อืมอืมอืม
มาเลยพี่น้องใครจะเป็นปลาเก่งคือมาแล้ว
ให้มันข้ามแหน่ให้มันข้ามแหน่
เห็นบ่ ยกขึ้นสูงที่หลังมาแล้วมาแล้วเก่ง มาทางพี่ มาแล้วมาแล้วตัวสวยๆครับพี่น้องไปเก่ง
โอ้
แย่สวยครับสวย
โอ้
ว่า แล้ว เนี่ยอ้าวเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้มามามา
มาอยู่บ่
รู้จักรู้จักรู้จัก รู้จักแน่ละรู้จักแน่ละ
มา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 
รู้จักแน่ละรู้จักแน่ละ
ปวดเกิดจิ๋วจิ๋วจิ๋วมาแล้วมาแล้ว โอ้สวยสวย สวยสวย
ว้าว
แจ๋ว ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุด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  แจ๋วแจ๋วแจ๋วอาจารย์แจ๋ว ครับท่านผู้ชมขณะนี้ก็
สูตรใหม่ครับ
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม อาจารย์เก็บเบ็ดแล้วครับค่ำแล้ว
สูตรใหม่ไม่ต้องใส่เหยื่อครับ
ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะพี่น้องมือนี้ มือแรกหมายแรกครับจะเบิ่งผลงานกัน ว่าจะได้จักโต เบิ่งสัก ปลาครับปลา ปลาครับ โอ้ เจ๋ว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 นะครับ มือแรก หมายแรก ถือว่าผ่านอยู่ครับผม
บ่มีเหยื่อพ่อหลังเลยของเรา
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเองครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าก็พบกันใหม่นะครับ สิมาตามหาไอ้รถถังหมายนี่พี่กายนี่ได้หลายโตอยู่ครับพี่น้อง ถ้าปีนี้สิมีบ่ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ